โรงเรียนบ้านประชาสามัคคีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขตหนึ่ง หนึ่งเดือนหนึ่งกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์กิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องการบริโภคผักและผลไม้
ครั้งที่สองเราจะหยดน้ำยาขวดที่สองลงในครั้งหนึ่งและสองถูกไหมครับเนาะเขาบอกว่าถ้าน้ำยา ชนิดที่หนึ่งไอในสาร สารทดสอบชนิดที่หนึ่งเปลี่ยนสี เหมือนกับชนิดที่สอง ถ้าสีเหมือนกันแสดงว่าในในอาอาหารประเภทนี้มีสารกันราอยู่นะครับแต่ถ้าในกรณีแบบนี้มีสารกันราไหมครับ สีมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับเนาะอันนี้คือการทดสอบถ้าสีในภาชนะที่หนึ่งเหมือนกับสีในภาชนะที่สองแสดงว่า มีสารกันราปนเปื้อนอยู่ในอาหารตัวนี้นะครับแต่อันนี้เขาหยดไปแล้วมีไหมครับไม่มีแสดงว่า ถั่วลิสงอันนี้ทานได้ไหมได้ถูกไหมครับ
ผลไม้ มีผักสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีขาว หรือสีน้ำตาล สีแดง สีชมพู สีม่วง
ต่อเลยค่ะ อันไหนก่อนก็ได้
<laughs>